ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะสมาชิกนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมาคำนวณสูตรนะ10นะครับ10หน่วยบน นะครับ2ตัวมา1ตัวนะสมาชิกนะต่อจากงวดที่แล้วงวดที่แล้วเข้าเต็มๆนะเน้นไปที่เลข3ก็ออก35เลยมาทั้ง2ตัวเลยนะสมาชิกนะก็จะเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วนะสมาชิกนะครับ10หน่วยบนเท่านั้นนะมา1ถึง2ตัวงวดเมื่อกี้เข้าเต็มๆเลย35นะฮะ ก็จะมาทำต่อให้ต่อจากงวดที่แล้วแล้วก็สูตรที่2ในคลิปนี้ก็จะเป็นเด่นบนแบบ2ตัว งวดที่แล้วได้3กับ4นะครับ ก็มาที่เลข3นะสมาชิกนะก็จะเป็นเด่นบน นะครับอันนี้มาได้ทุกหลักนะสูตรที่2นี้ต่อจากงวดที่แล้วสูตรเก่าเหมือนกันอันนี้มาได้แค่10หน่วยบนนะฮะ ก็ตามนี้งวดที่แล้วสูตรชนกันที่เลข3นะฮะ2สูตรนี้นะสมาชิกนะ ก็เดี๋ยวมาเทียบให้งวดนี้จะได้เลขตัวไหนนะก่อนอื่นผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับ ให้ช่องผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ ก็มาฟังคำเตือนทางช่องนะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นอยู่ที่ตัวของสมาชิกจะชื่นชอบและนำไปใช้ถ้านำไปใช้แล้วสูตรหลุดผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะฮะถ้าสูตรเข้าผมก็ยิน ดีใจกับสมาชิกด้วยนะสมาชิกนะ ก็ เอามาดูสูตรแรกกันก่อนนะสูตรแรก เด่นบนแบบ2ตัวนะต่อจากงวดที่แล้วนะสมาชิกนะ งวดที่แล้วสูตรได้3กับ4นะครับ ผลออก2นะครับ2 3 5นะสมาชิกนะ2 3 5นะครับก็มาที่เลข3นะสมาชิกนะ ก็มาที่เลข3นะครับ3ก็มาที่หลัก10นะครับ อันนี้ ลงให้งวดเมื่อกี้นะงวดวันที่ 16/12/64 นะครับงวดนี้จะเป็นงวดวันที่ 30/12/64 นะ ถูกนะสมาชิกนะถูกเป็นงวดแรกที่ลงให้นะฮะ นะครับอันนี้สูตร2ตัวมา1ตัวเด่นบนแบบ2ตัวนี้มาได้ทุกหลักนะสมาชิกอันนี้ก็คือของงวดเมื่อกี้นี้สูตรนะครับได้3กับ4ก็คือตัวนี้นะงวดนี้ได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกันนะสมาชิกนะ เลข3ตัวหน้าครั้งที่1อันนี้ก็คือเลข3ตัวหน้าครั้งที่1นะสมาชิกนะ เลข3ตัว เลข3ตัวหน้า ครั้งที่1นะฮะอันนี้ เลข3ตัวหน้าครั้งที่1นะ สูตรก็คือหมายความว่านำเลข3ตัวหน้าครั้งที่1เนี่ย มาวางไว้ นะครับแล้วก็เอา หลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1เนี่ยบวกกัน6ครั้ง นะครับสมาชิกนะ บวกกัน6ครั้งได้เท่าไหร่มาบวกเลข1คงที่นะงวดนี้ก็บวกกันมา ก็ได้เลข1นะสมาชิกนะ1บวกเพิ่มเป็น1แต้มก็ได้เลข1กับเลข2นะสมาชิกแคปสูตรไว้เลยสูตรง่ายๆนะสมาชิกนะ ครับ สูตรนี้ได้เลข1กับเลข2นะสมาชิก นะครับแคปสูตรไว้ได้เลยนะ ครับ แคปสูตรเรียบร้อยนะสมาชิกไปเติมเลยนะ เขียนต่อลงมาเลยนะสมาชิกนะงวดนี้จะเป็นงวดที่2ได้เลข1กับเลข2นะฮะ งวดวันที่ นะครับงวดวันที่ 30/12/64 นะฮะงวดนี้นะครับลงให้เป็นงวดที่2ลงจริงให้เป็นงวดที่2นะฮะสมาชิกได้1กับ2สำหรับสูตรแรก ในคลิปนี้เด่นบนแบบ2ตัว สูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วนะ1กับ2จะมาสักตัวไหมนะสมาชิกก็ให้พิจารณานะ ผมเน้นติดสูตรผมเยอะ นะผมเน้นไปที่เลข1นะฮะสำหรับสูตรนี้นะสูตรแรกนี้นะไปต่อกันสูตรที่2นะสมาชิก สูตรที่2นะสิบ-หน่วยบนนะครับ สูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วเหมือนกันนะฮะไม่ได้เขียนวันที่ลงใส่อีกนะสมาชิกนะ ครับ ก็เดี๋ยวเขียนวันที่ไว้ข้างหน้าแล้วกันนะ งวดเมื่อกี้งวดแรกก็จะ 16/12/64 นะสมาชิกนะ ก็ตามนี้แหละฮะไม่ได้มั่วไม่ได้มีแก้ไขตัวเลขไปย้อนดูได้นะฮะ สำหรับคลิปสองสูตรนี้นะครับ ลงให้งวดเมื่อกี้งวดแรกนะครับ ผมเน้นไปที่เลข3อยู่นะฮะ ผลออกนะสมาชิกนะ ผลออก235นะครับ ผลออก235นะสมาชิกนะ ผลออก235นะครับก็ มาทั้ง2ตัวเลยเข้าทั้ง2ตัวเลยนะสมาชิกนะ ครับมาออกที่35เลยนะฮะสมาชิก ตรงๆเลย นะครับสมาชิกนะ ก็ถูกนะครับลงให้งวดแรกก็ถูกเป็นงวดแรกก็มาทั้ง2ตัวเลยนะสมาชิกนะก็มาตามนี้เลยนะครับ งวดนี้นะสมาชิกงวดนี้จะได้เลขตัวไหนนะสมาชิกนะ ก็ไปดูวิธีคิด วิธีทำไปพร้อมๆกันนะสมาชิก อันนี้ก็คือสูตรของงวดที่แล้วนะฮะสมาชิกนะใน3กับ5นะอ่ะงวดนี้สูตรนะฮะ สูตรนำหลักร้อยบนนะฮะบวกกัน2ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก10นะครับ มาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่1แล้วก็มาบวกหลัก หน่วยอีก3หลักหน่วย เลข3ตัวหน้า ครั้งที่2อีก3ครั้งนะฮะสมาชิกนะ ครับ เอาใหม่นะสมาชิกนะเอาใหม่นะ นำหลักร้อยบนบวกกัน2ครั้งแล้วก็บวกหลัก10นะครับหลัก10เลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วย นะครับเลขหน้าครั้งที่2อีก3ครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลข9คงที่นะสมาชิกนะ ครับงวดนี้ก็จะลงท้ายได้เลข2นะ ครับ2บวกเพิ่มไป2ก็จะได้เลข4นะอันนี้ผมเขียนผิดนะ ไปเขียน2กับ3นะครับผมเลยเขียนทับเลข3ไปเลยนะงวดนี้2บวกเพิ่มไปอีก2ก็เป็น4นะฮะ2กับ4นะฮะสมาชิกนะงวดนี้สูตรนะครับแคปสูตรไว้สมาชิกเก่าก็สมาชิกใหม่ที่เข้ามานะครับ ยังไม่รู้วิธีคิดวิธีทำนะสมาชิกนะก็ แคปสูตรไว้ได้เลยนะฮะ ครับสูตรมีที่ไปที่มาอย่างชัดเจนสมาชิกชอบค่อยนำไปใช้ถ้าไม่ชอบมองผ่านๆไปได้เลยนะสมาชิกนะ ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะบังคับสมาชิกให้เชื่อตามที่ผมคำนวณได้นะครับผมก็ได้ทำตามสูตรนะฮะ ที่คิดคำนวณขึ้นมานะสมาชิกนะอ่ะวันนี้สูตรได้2กับ4นะฮะก็ไปเติมเลยนะสมาชิกนะ ก็ไปเติมได้เลยนะได้2กับ4นะฮะ สมาชิก นะฮะ สำหรับสูตรนี้นะครับ ผมว่ามาแน่ๆตัวหนึ่งนะสมาชิกนะ ครับสูตร นะครับ เดินดีนะฮะผมคิดว่ามา2กับ4มาตัวหนึ่งนะ ถ้าผมเน้นนะผมเน้นไปที่เลข4นะฮะติดที่สูตรอยู่นะ ครับ ติดที่สูตรของผมนะฮะเลข4เยอะนะฮะเดี๋ยวผมจะลงสูตรเด่น นะครับเด่นวิ่ง บนตัวเดียวจะมีติด4ทั้ง2สูตรเลยนะเดี๋ยวผมจะ คลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมก็จะลงให้นะสมาชิกนะ สมาชิกผมมาเทียบให้ดูนะสองสูตรนี้ไม่ชนกันนะงวดนี้นะงวดที่แล้วชนกันที่เลข3นะชนกันที่เลข3นะสองสูตรนี้ นะครับ ครับงวดขึ้นไปนี่ไม่ชนกันก็ออก58นะฮะ วันนี้ชนกันที่เลข6ก็มาที่เลข6นะครับ วันนี้ไม่ชนกันก็มาที่73เลยนะครับสมาชิกนะวันนี้ไม่ชนกันนะวันนี้ชนกันเนี่ยชนกันที่เลข2โทษทีครับสมาชิก นะครับชนกันที่เลข2นะสมาชิก นะครับแต่สูตรผมนะสูตรผมนี้เลข2นี่มันดับนะสมาชิกดับนะถ้าเป็นตัวชนถ้าเป็นตัวชนก็มาที่เลขก็ที่เลข2นะ ผมจะไปจับคู่ต่างนะสมาชิก1441นะครับ4114นะครับ เลข2นี่มันติดดับนะถึงจะติดดับแต่ก็ชนนะสมาชิกชนทั้ง2สูตรนะ ครับก็ให้สมาชิกพิจารณาเอาแต่ผมชอบตัวต่างมากกว่า1441นะสมาชิกนะ เดี๋ยวจัด7ใส่ซะเลยอีกสัก ชุดเดียวนะ ครับ417 714อะไรประมาณนี้ป่ะฮะสมาชิกนะก็ให้สมาชิกพิจารณาเอานะตามสูตรนะครับ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสมาชิกนะก็มาดูนะครับฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะ ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มีคำเตือน อย่างชัดเจนนะฮะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นอยู่ที่ตัวของสมาชิกจะชื่นชอบนะชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบก็มองผ่านไปได้เลย สมาชิกแคปทันไหมฮะสูตรแรก นะครับเรียนบนแบบ2ตัวนะฮะได้1กับ2นะฮะ นะครับแคปไว้ได้เลยนะมาต่อสูตรที่2แคปไว้ได้เลยนะสูตรที่2นี่จะเมื่อกี้เข้าทั้ง2ตัวเลยนะสมาชิกนะ ครับสำหรับสูตรที่2นี่เข้า2ตัวเลย นะครับ มาที่3กับ5เลย นะครับสมาชิกนะก็ตามนี้นะสมาชิกนะมาที่35นี้นะฮะ ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสมาชิกนะเจอกันกับคลิปพรุ่งนี้ก็จะเป็นสูตรเก่านะต่อจากงวดที่แล้วเหมือนกันสูตรค่อนข้างจะเข้าเยอะนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะนำสูตรเก่ามาคำนวณต่อให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ